อ้าวทักทายสบายดีพี่น้องมื้อนี้ก็สิฮักหน่อไม้ต้มเหมือนเดิมเด้อ อื้อ ฮักหน่อไม้ต้ม มันเกิด ทิศหนึ่งฮักเธอหนึ่งนะไปต้มไว้ซะซะ ทิศหนึ่งบ่อยากแกง ต้มเอา บ่คิดอยากแกงปานใด สิต้มเอา อ้าวบัดนี้มาเบิ่ง หนึ่งเขา กำให้บัดนี้หนึ่งเขากำซ้ำเนื้อเฮาเด้อพี่น้องเด้อพุ่นนะ หนึ่งเขากำซ้ำเนื้อเฮาเด้อซ้อมหน่อไม้ต้มกินกับแจวกับปีเด้อพี่น้อง มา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  มากินเป็นเพื่อนนางรำเด้อ เดี๋ยวสิตักออกมากินมาสีมเด้อพี่น้องแซ่บ แซ่บแซ่บ ชีวิตนางกับเพียงนี้สาวสาวนาคนบ้านป่า โอ้ยได้นอปิ้งไก่ลาดและปิ้งหมูเด้อพี่น้องส่วนเจ้าด่วนมา สาวคนจนคือลา สาวสาวนา คนบ้านป่า หากินไปแบบบ้านบ้าน สาธา ท่านจงเมตตา ลาคเน มีงานอย่าลืมเอิญ สาวบางอนไปลำแน่โอลานอ เอิญแน่เด้อพ่อเอิญแน่เด้อแม่ พี่น้องเอ๋ยหากินไปแบบบ้านบ้านศรัทธาท่านจงส่งเสริมเอาแม่อูพ่วมาเนาะอูเนาะบ้าน มา เด้อป่าเอา พอแล้วแม่มาแวะกินข้าวน้ำซาแล้วจังคอยกาย